Bhagavatā dhammo,
dhammaṃ
namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ
sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
sāmīcipaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ
cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho,
āhuneyyo
pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Imāni
Imāni
mayaṃ bhante
mayaṃ bhante
bhattāni
bhattāni
te cīvarāni
te cīvarāni
saparivārāni
saparivārāni
paṭiggaṇhātu
paṭiggaṇhātu
amhākaṃ
amhākaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya
sukhāya.
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
ถวายเป็น
ถวายเป็น
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อสืบทอด
เพื่อสืบทอด
พระศาสนา
พระศาสนา
เจริญบุญกุศล
เจริญบุญกุศล
ในธรรม
ในธรรม
จรงคุณงามความดี
จรงคุณงามความดี
ทำนุบำรุง
ทำนุบำรุง
พระศาสนา
พระศาสนา
เสริมคนทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
พระศาสนา
สืบพระศาสนา
ส่งเสริมตนเองทำดี
ส่งเสริมตนเองทำดี
เจริญธรรม
เจริญธรรม
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
และเผยแผ่ธรรมะ
และเผยแผ่ธรรมะ
สา
สาธุ
ธุ พระธาตุเจดีย์คืออะไรพระธาตุเจดีย์ก็คือสิ่งก่อสร้างที่เป็นนิมิตหมายสื่อถึงระลึกถึงเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธเจ้า ก็เพราะว่าหนึ่งในพระธาตุนั้นเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า สองเป็นที่บรรจุพระธรรมคัมภีร์พระไตรปิฎกตำราหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สามเป็นที่บรรจุพระพุทธรูปหรือสิ่งสำคัญอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า 4. สิ่งของที่มีคุณค่าต่างๆ ฉะนั้นพระธาตุเจดีย์จึงเป็นสถานที่อันทรงคุณค่ามากและก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ทำไมเราจึงต้องห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ ก็จะให้เหตุผล4ประการก็คือ 1. เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีที่ของเรามีต่อพระพุทธเจ้า และก็เพื่อที่จะทนุถนอมสิ่งที่บรรพชนของเราได้สร้างพระธาตุเจดีย์มาให้คงอยู่ยั่งยืนตลอดไป 2. เราห่มผ้าพระธาตุก็เพื่อที่จะแสดงถึงความรักความห่วงใยในพระพุทธเจ้าความมีไมตรีจิตต่อพระพุทธเจ้ามีความห่วงหาอาลัยในพระพุทธเจ้ามีสายสัมพันธ์อันอบอุ่นกับพระพุทธเจ้าอยากที่จะทนุถนอมให้พระธาตุเจดีย์นี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าให้ยั่งยืนสืบต่อไป เราเอาผ้ามาห่มพระธาตุเจดีย์มาห่มพระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนว่าเรารักและห่วงใยในพระพุทธเจ้า ข้อที่3เราห่มผ้าพระธาตุก็เพื่อที่จะจูงจิตตนเองและจูงจิตผู้อื่นให้เกิดความศรัทธา
แข็งแรงมาก
ศรัทธาในพระพุทธเจ้าซึ่งจะนำไปสู่การศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาศรัทธาในเหตุดีที่เราได้กระทำนะ ต่อไปข้อที่4ที่เราห่มผ้าพระธาตุนี้ก็เพื่อที่จะแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมให้คนทั้งหลายมีสารณะเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณเป็นนิมิตหมายในการทำความดีให้คนทั้งหลายได้ทำความดีก็เพราะว่าทุกคนทำความดีแล้วศาสนาจะยังคงอยู่ถ้าไม่มีการทำดีศาสนาก็คงอยู่ไม่ได้ฉะนั้นการห่มผ้าพระธาตุเจดีย์เป็นการสืบพระศาสนาสืบคุณงามความดี ทำไมเราจึงต้องมีการสืบพระศาสนา ก็จะให้เหตุผล4ประการก็คือ 1 เพราะว่าพระพุทธเจ้าก่อตั้งศาสนาขึ้นมา เพื่อให้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใส คือยังไงก็คือว่ามีสติสัมปชัญญะทำจิตให้ระมัดระวังจากความชั่วต่างๆ ฉะนั้นเรา